สวัสดีครับบอยปกรณ์ครับ และน้อง
วันใหม่ค่ะ
ครับวันนี้นะฮะเราอยู่ที่ Disneyland ที่ Hong Kong นะครับผมเรามาร่วมกิจกรรมนะครับผม CP Waffle ชวนวาฟยกแก๊งมา Disneyland กับผมและก็น้องวันใหม่นะครับผม ใช่ไหมครับวันใหม่
ใช่ค่ะ
จะสนุกแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยกับ CP อะไรคะ
กับ CP Waffle ค่ะ
เย้ไปเลย ช็อตเหรอช็อตเหรอแอบพูดแอบพูด โอ้เหรอบ๊ายบายหน่อย แล้วตอนนี้ผมอยู่บนเครื่องบิน ถึงกรุงเทพร้อยแล้วครับผมยังไงโอกาสหน้านะฮะมาดูกันว่า CP จะมีกิจกรรมอะไรดีอีกหรือเปล่าครับไปเจอกันนะครับบ๊ายบายครับผม